สวัสดีค่ะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี 2567 2024 นะคะ สำหรับหัวข้อที่จะอ่านไพ่ในวันนี้ก็มีหัวข้อแล้วนะคะ ก็คือรางวัลชีวิตสิ้นปีนี้คืออะไรนะคะ ก็จะเป็น Pick a deck นะคะ มีให้เลือก 3 deck deck แรก อันนี้นะคะ Into the Wild อันเนี้ยจะมีทั้ง Tarot แล้วก็ Oracle จะรวมอยู่ด้วยกัน มีทั้งหมด 100 ใบ ก็จะไม่แยกนะคะ จะสับรวมกันเลย นี่ deck ที่ 1 นะคะ Into the Wild เปิดใช้ครั้งแรกนะคะ deck ที่ 2 กล่องเล็ก The Moose กล่องนี้นะคะ deck ที่ 3 Lycia Tarot ที่เคยเห็นกันนะคะ นี่นะคะ Lycia Tarot ถ้าเลือกได้แล้วก็คลิกที่ Time Stamp ได้นะคะ deck ที่ 1 deck ที่ 2 แล้วก็ deck ที่ 3 ค่ะ ให้เวลาดูนิดนึง น่าจะได้แล้วเนาะ น่าจะดูได้แล้ว ว่าเป็นยังไง ขออนุญาตใส่เสื้อ วันนี้ดิฉันไปตรวจเลือดมาค่ะ ไปตรวจแลบมา ตรวจทุกอย่าง แต่ที่ต้องไปตรวจกับหมอโดยตรงก็คือต้องเป็นตรวจภายใน ก็อยากฝากให้ผู้หญิงทุกคน ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ลองไปตรวจกันดูนะคะ กันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ อันนี้ deck ที่ 1 deck ที่ 2 deck ที่ 3 นะคะ มาเริ่มกันที่ deck ที่ 1 กันเลยนะคะ สับไพ่ real time นะคะ รวมทั้ง Oracle ด้วย รางวัลของสิ้นปีนี้ของคุณคืออะไรนะคะ ไพ่เยอะมาก ไพ่เยอะ 100 ใบ ก็เลยสับยากหน่อย รางวัลของสิ้นปีที่คุณจะได้รับคืออะไรนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ รางวัลของสิ้นปีนี้ของคนกองที่ 1 คืออะไรนะคะ ไพ่เยอะมาก จะมีไพ่พิเศษด้วยนะ เราก็จะรวมกันไปเลย ขอ 10 ใบนะคะ จาก 100 ใบเนี่ย สุ่มมา 10 ใบ ดูดิมันจะออกมายังไง 3 4 5 6 7 8 9 10มาดูกันนะคะว่าพลังงานโดยรวมของคนที่เลือกไพ่กองที่1เป็นยังไง คุณได้อุ๊ย นี่นะคะ พลังงานโดยรวมช่วงนี้ดูโรยๆ ดูเพลียๆ เหนื่อยๆ ไม่เมื่อยล้าๆหรือเปล่าคะ คนที่เลือกไพ่กองที่1ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงสิ้นปีเนี้ย ผ่านมา 12 เดือนเนี่ย รางวัลแห่งชีวิตที่คุณจะได้มาคืออะไรนะคะ มาดูกัน ว้าว มี The Sun นะคะ ขอวิเคราะห์หน้าไพ่สักครู่ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณสู้มาตลอด ลุยมาตลอด ไม่ว่า งานจะเหนื่อยจะหนักแค่ไหนนะคะ คุณไฟเต็มที่ ดูได้จากไพ่ Knight of Wands แล้วก็มีอนาคตทางการงานเนี่ย กว้างไกล มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมาก รางวัลชีวิตที่คุณจะได้ในช่วงสิ้นปีนี้คือ วิสัยทัศน์ทางการงานที่กว้างไกลมาก แล้วก็ความสำเร็จทางการงานที่อยู่ในมือคุณ คุณได้มันมาแล้ว เพราะคุณมีตัวเลือกหลายตัวเลือกเลยแหละ เป็นช้อยที่ดีมากเลย ว่าจะเอาอะไรดี ตัวเลือกของคุณเนี่ยมีเยอะมาก จนแทบจะแบบเลือกไม่ถูกเลยด้วยซ้ำว่าฉันจะเอาสิ่งไหนดี คือมันมีหลายสิ่งที่แบบสิ่งดีๆที่แบบส่งเสริม support สนับสนุนจนคุณแบบคิดไม่ตกว่า จะเลือกอะไรให้กับตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แล้วคุณก็จะได้รับความหยิบยื่นช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาจากคนที่มีอายุหรือมีอาวุโสมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มากกว่าหยิบยื่นมาให้ นี่คือรางวัลที่คุณโชคดีนะคะ แถมยังมีทีมเวิร์กที่ดี สู้ไปด้วยกัน ร่วมทีมร่วมงานด้วยกัน แล้วคุณก็ยังเด็ดเดี่ยวอีกนะ ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคอะไรจะมาแค่ไหนคุณจัดการรับมืออยู่หมดเลย แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเนี่ยเขาก็ช่วยเหลือคุณเป็นกำลังใจ คุ้มครองคุณด้วย แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าในสำหรับคุณเนี่ยไพ่ดาบอะมีแค่คิงถือดาบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะ คือแบบตัดสินใจได้เฉียบขาด แล้วก็ค่อนข้างเข้มแข็งแน่วแน่ แล้ว The Sun เนี่ยก็มา confirm ว่าคุณผ่านอุปสรรคทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ถือธงชัยวิ่งไปรอบทุ่งทานตะวันเลย คือแบบ โอกาสเปิดแล้วอะ ฟ้าเปิด พระอาทิตย์ส่องแสงสว่าง คือ สิ้นปีนี้คุณได้รับแต่สิ่งดีๆ แม้ว่า จะมีบ้าง ที่ มีความท้อแท้ เพราะเหนื่อยมาทั้งปีแล้ว เพราะลุยเพราะสู้มาเยอะแล้ว แต่ อย่าได้คิดมากไปค่ะ เพราะสองถ้วยที่ตั้งอยู่เนี่ย เขาอยากให้คุณหันกลับมามองว่า คุณยังมีสิ่งดีๆที่รอคุณอยู่นะ ถึงถ้วยนี้มันจะล้มไปแล้วก็หันกลับมามองตรงนี้ โอกาสที่ยังเหลืออยู่ สิ่งที่เป็นอดีตที่เป็นความล้มเหลวผิดพลาดก็ทิ้งมันไป เพราะรางวัลชีวิตที่คุณกำลังจะได้รับเนี่ย มันมาถึงแล้ว เหมือนม้าที่ถือธงชัย วิ่งทั่วทุ่งทานตะวันท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่เจิดจรัสอยู่นี้นะคะ เป็นอันว่า คนกองที่1ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ แต่ว่าอย่าไปทุกข์อย่าไปเครียดกับเรื่องที่มันผ่านมาแล้ว ให้มันผ่านไป สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นดีเสมอ ถ้าเหนื่อยก็พัก ลองเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ให้มันผ่อนคลาย ให้เราได้แบบมีชีวิตชีวามากขึ้น ถ้าเกิด มี สิ่งใดก็ตามที่ ทำให้เราหวาดกลัว ตื่นตระหนกเหมือนฝันร้าย ปล่อยมันไป เพราะ ช่วงเวลาดีๆ ก็ กำลังจะมาถึงแล้วนะคะ Golden Time ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ เด็กที่2นะคะ เรามาดูกันว่า รางวัลชีวิตของคุณ ในสิ้นปีนี้ คืออะไรนะคะ เดี๋ยวขอสับไพ่ก่อนนะ ไพ่นี่เล็กกระทัดรัดมากเลยนะคะ สับง่ายถนัดมือ เมื่อกี้นี่ใหญ่แล้วก็เยอะมาก คนที่เลือกไพ่เด็กที่2กองที่2รางวัลชีวิต สิ้นปีนี้ของคุณคืออะไรนะคะ เรามาดูกัน ใต้สำรับของคุณ เป็น5เหรียญนะคะ รู้สึกขาดกำลังใจอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะตอนนี้ได้ไพ่5เหรียญ รู้สึก หดหู่ถดถอยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะเหมือนกับว่า หมดแรง หมดกำลังใจ คือมันเหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกับ ภาพรวมของกองที่1ตะกี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูกันว่า รางวัลชีวิตของ คนที่เลือกไพ่ กองที่2คืออะไรนะคะ คุณมีพร้อม มีทรัพย์สิน มี วิทยาทาน มีจิตใจที่เมตตา พร้อมที่จะแบ่งปันและช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ แถมคุณ ยังมีไฟในการทำงาน มี passion ประสบความสำเร็จ คือโดดเด่นในสายงานคุณมาก แถมไพ่1ดาบเนี่ยก็ออกมา confirm ว่าคุณเนี่ยแน่วแน่เด็ดขาดเฉียบแบบ เขาเรียกว่ามี wisdom อะ มีสติปัญญา ในสายงานในสาขาต่างๆ แล้วมีความสามารถในการแก้ปัญหาได้ด้วย แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม อย่าไปเครียด ให้คิดว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งวันนั้นมันก็จะผ่านไป อย่าได้เครียดนะคะ แล้วก็ คุณเนี่ย มีความมั่งคั่งทรัพย์สิน อุดมสมบูรณ์เหลือเฟือ เพราะคุณได้ไพ่ Most of Materials หรือ ตีอีกความหมายหนึ่งก็คือ King of Pentacles นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ ชัวร์เฉียบ ตัดสินใจเด็ดขาด คือเป็นแบบมั่นใจเป็นสาวมั่น คือกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำ แต่ว่า แม้ว่าคุณจะทำงานเหน็ดเหนื่อยมาแล้วเนี่ย รางวัลที่คุณควรให้กับตัวเองก็คือการพักผ่อน เพราะคุณน่ะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างดีเลยแหละ เฉิดฉายในหน้าที่การงานเลยนะ แล้วก็ความมั่งคั่งคุณก็เต็มเปี่ยม เพราะคุณแบบหาทุ่มเท ภาคเพียรอุตสาหะมาเยอะ รางวัลชีวิตของคุณ คุณต้องมอบให้กับตัวเอง คือผ่อนคลาย อาจจะไปสปา retreat therapy ต่างๆ ลองดูนะคะ massage อะไรอย่างนี้ก็ได้ ให้ตัวเองได้ผ่อนคลายจาก เรื่อง toxic เรื่องหนักๆ หรืออาจจะเป็นการ ผ่อนคลายเบาๆให้กับตัวเองก็ได้ แต่ว่าจะมีบางอย่างนะคะ ที่จะเข้ามาเกิดขึ้น ภายในสิ้นปีนี้กระทันหันปุ๊บปั๊บ แบบ ปุ๊บปั๊บฉับไวเลยอะจะมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น ซึ่งนั่นก็คือ เป็นสิ่งที่คุณต้องรอคอยว่ามันคืออะไร แต่มันเป็นสัญญาณที่ดีว่ามันจะได้เป็นการ เริ่มต้น ที่จะลุยอะไรใหม่ๆนะ สิ่งที่เกิดขึ้นเร็วๆเนี่ย มันเป็นสัญญาณว่า จะได้เริ่มต้นลองทำ อาจจะ เปิดกิจการอะไรใหม่ๆ หรือทำธุรกิจอะไรใหม่ ทำงานใหม่ ทำงานหน้าใหม่ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ อาจจะมีการ rotate หรือ move section ต่างๆนะคะ เพื่อให้เราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้น สุดท้ายเนี่ยไพ่ขึ้นมาย้ำอีกละ ทั้งขึ้นมาฉับไว ทั้งขึ้นแบบเป็นการเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นการ แบบพลิกฟื้นว่า จะมีสิ่งอื่น ที่จะทำให้คุณเหมือนกับเกิดใหม่เลยอะว่า เปลี่ยนโลก เปลี่ยนชีวิตของคุณ เนี่ย คือแบบมันจะเกิดขึ้นเร็วมาก แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ คือหนึ่งไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น เพราะว่าสุดท้ายแล้ว สิ่งที่คุณทำงานหนักและประสบความสำเร็จมา คุณจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ค่ะ สำหรับไพ่กองที่2นะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่2ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เรามาดูกันกับคนที่เลือก The Light Seer Tarot นะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่เลือกกองที่3ว่ารางวัลชีวิตที่ รอคุณอยู่คืออะไรนะคะ รางวัลแห่งชีวิตในปีนี้ที่รอคุณอยู่คืออะไร เรามาดูกันค่ะ ขอดูพลังงานโดยรวมของคนที่เลือกกองที่3หน่อยนะคะว่าพลังงานจะเหนื่อยเหมือน2กองแรกไหม คุณกำลังเดินหนีออกจากความวุ่นวายความ toxic ไปสู่สิ่งที่สดใสสิ่งที่ดีกว่า คือตัดจบจากเรื่องราวนะตรงนี้ไปหาสิ่งใหม่ที่มันสดใสมันทางโล่งสบายกว่า คือเหมือนกับพอกันทีฉันจะเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยนี่คือพลังงานโดยรวมของคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ แล้วเรามาดูหน้าไพ่กัน ว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเขาบอกว่าคุณน่ะมีอิสระนะ มันเป็นเรื่องดีนะที่คุณมีอิสระในชีวิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเมตตาคุณด้วย คุณมีไฟ มี passion ในการทำงาน ในการเรียนรู้ แต่เหมือนคุณอยู่ในจุดที่กำลังต้องเลือกว่า ฉันจะเอายังไงดีกับชีวิต ไปหน้า ไปหลัง ไปซ้าย ไปขวา ฉันจะเอายังไงดีกับสถานการณ์ตอนนี้ ฉันจะตัดสินใจยังไงดี จะหาทางออกยังไงดีกับเรื่องตอนนี้ ณ ปัจจุบันนี้ แต่คุณก็เป็นสายอาร์ตตัวแม่ มีจิตวิญญาณ คือ คุณจะใช้อารมณ์ ความรู้สึก สัญชาตญาณในการหาทางออกให้กับตัวเองได้ นี่คือไพ่ Queen of Cups นะคะ ที่ออกมายืนยันตรงนี้ แล้วคุณก็จะมีการเปลี่ยนแปลง โดยที่เกิดจากไอเดียของคุณนี่แหละ คุณจะมีไอเดียต่างๆ ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิต อาจจะเป็นรางวัลนั่นแหละ ในเรื่องนั้นนะคะ มันมาจากไอเดีย ความกล้าคิดกล้าฝันของคุณ ที่จะทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลง ได้พัฒนาสิ่งใหม่ๆ ได้แบบ transform ตัวเอง คือเปลี่ยนลุคของคุณ เปลี่ยนความคิดของคุณ ให้กลายเป็นสิ่งที่ดีสดใส เหมือนกับเปิดกว้าง แบบมีความสว่างสดใสในชีวิตมากขึ้น แล้วก็เช่นเดียวกันกับไพ่น่าจะกองที่ 2 นะ คุณจะได้รับความหยิบยื่นช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ แล้วคนในอดีตในความทรงจำเนี่ย ก็จะย้อนกลับเข้ามาหาคุณ เหมือนกับ สิ่งที่เคยคิดเคยฝันตอนเด็กเนี่ย ก็เหมือนกับจะมีผลกับปัจจุบัน เหมือนกับว่าตอนเด็กเคยคิดเคยฝันอยากจะทำอะไร มันจะมีอิทธิพลกับคุณในปัจจุบันว่าสิ่งนั้นเนี่ยเหมือนกับมันย้อนกลับมาให้คุณนึกคิดว่าอยากกลับไปทำตามความฝันในวัยเด็ก แล้วไพ่ก็ออกมาย้ำอีกว่า partner หุ้นส่วน แฟนหรือคู่ชีวิตคุณเนี่ย เขาจะ support คุณ ไม่ว่าคุณจะสับสนมืดแปดด้าน หรือหาทางออกในชีวิตไม่ได้เนี่ย คนคนนี้เขาจะมาเป็นกำลังใจ support ให้คุณ แล้วอีกอย่างความทรงจำในวัยเด็กเนี่ย มีอิทธิพลกับคุณมาก จนกระทั่งคุณได้เจอคนนี้ที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาชีวิตของคุณ แล้วก็เป็นว่าหมดแล้วนะคะสำหรับการอ่านไพ่ในหัวข้อรางวัลชีวิตของสิ้นปีนี้คืออะไร ก็ทั้ง3กองก็จบไปแล้ว ถ้าเนี่ยคือรอบนี้กลับมาสั่งไพ่มา 8 สำรับเยอะมาก ส่วนใหญ่จะเป็นไพ่เกี่ยวกับ Oracle แล้วก็ความรัก ถ้าสนใจติดต่อได้นะคะ ทางเพจ Facebook Nannapat's Diary ที่จะขึ้นอยู่ใน Community หรือชุมชนของ YouTube ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ